ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ชีวประวัติและปฏิปทาคือจริยธรรม ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้ ผู้เขียนได้พยายามเสาะแสวงหามารวบรวมตามกำลังความสามารถ จากพระอาจารย์หลายท่านที่เคยเป็นศิษย์ อยู่อบรมศึกษากับท่านมาเป็นยุคๆจนถึงวาระสุดท้าย แต่คงไม่ถูกต้องแม่นยำตามประสงค์เท่าไรนัก เพราะท่านก็จดจำมา และผู้รวบรวมคงไม่อาจรู้และจำได้ทุกประโยค และทุกการสถานที่ที่ท่านเที่ยวจาริกบำเพ็ญ และแสดงให้ฟังในที่ต่างๆกัน ถ้าจะรอให้จำได้หมดทุกแง่ทุกกระทง ถึงจะนำมาลงก็นับว่าจะลบเลือนและหลงลืมไปหมด คงไม่มีหวังได้นำมาลงให้ท่านผู้ที่สนใจ ได้อ่านได้ฟังพอเป็นคติแก่อนุชนรุ่นหลังอย่างแน่นอน ดังนั้นแม้จะเป็นประวัติที่ไม่สมบูรณ์ทำนองล้มลุกคลุกคลาน ก็ยังหวังว่าจะเกิดประโยชน์อยู่บ้าง การเขียนประวัติและจริยธรรมของท่านทั้งภายนอกที่แสดงออกทางกาย วาจาและภายในที่ท่านรู้เห็นเฉพาะใจแล้ว แสดงให้ฟังนั้น จะเขียนเป็นทำนองเกจิอาจารย์ที่เขียนประวัติของพระสาวกทั้งหลาย ดังที่ได้เห็นในตำราซึ่งแสดงไว้ต่างๆกัน เพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้เห็นล่องรอย ที่ธรรมะแสดงผลแก่ท่านผู้สนใจ ปฏิบัติตามมาเป็นยุคๆจนถึงสมัยปัจจุบัน หากไม่สมควรประการใดแม้จะเป็นความจริงดังที่ได้ยินได้ฟังมาจากท่าน แต่ก็ได้คติ ข้อคิดบ้าง จึงได้ตัดสินใจเขียนทั้งที่ไม่สะดวกใจนัก พระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ เป็นอาจารย์ทางวิปัสสนา ซึ่งควรได้รับการยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่งจากบรรดาศิษย์ผู้อยู่ใกล้ชิดท่าน ว่าเป็นอาจารย์วิปัสสนาชั้นเยี่ยมในสมัยปัจจุบัน จากเนื้อธรรมที่ท่านแสดงออกซึ่งเป็นธรรมชั้นสูง ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดได้มีโอกาสฟังอย่างถึงใจตลอดมา ทำให้ปราศจากความสงสัยในองค์ท่านว่า สมควรตั้งอยู่ในภูมิธรรมชั้นใด ท่านมีคนเคารพนับถือมาก ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในภาคต่างๆ เกือบทั่วประเทศไทย นอกจากนั้นท่านยังมีสานุศิษย์ ทั้งนักบวชและฆราวาสในประเทศลาวอีกมากมาย ที่เคารพเลื่อมใสในท่านอย่างถึงใจตลอดมา